ตอนนี้นะคะเราก็มาที่ท่าเรือแล้วนะคะ พร้อมที่เราจะขึ้น เรือสปีดโบ๊ทนะคะ ไปที่เกาะสิมิลันกันแล้วค่ะ Ready to go! Yeah! นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะคะ โชคดีมากๆเลย เพราะว่าวันนี้อากาศดี มาถึงอุทยานแห่งชาติสิมิลันแล้วนะคะ ที่มิ้วยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะแปดค่ะ หรือว่าเกาะสิมิลันนั่นเอง สัญลักษณ์ก็คือนี่เลยอยู่ข้างหลังมิ้ว ก็จะเป็นหินรูปเรือใบนะคะ กิจกรรมที่นี่ก็ส่วนใหญ่เขามากันแล้วเขาก็แบบว่ามาทานอาหารมาพักก่อนนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนขึ้นไปแบบว่าชมวิวได้นะคะ แล้วก็จะไปดำน้ำต่อ ทางที่เราจะเดินขึ้นไปตรงหินเรือใบนะคะ ใช้เวลาปีนเขาเดินขึ้นไปประมาณ10 นาทีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมิวก็มาถึงเกาะเก้าแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะลงน้ำแล้วนะคะ เย้ อ้าวแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ เกาะสีนะคะ อันนี้เป็นส่วนของด้านหน้า ว้าว ก็จะเป็นหาดทรายเนี่ยเรียกว่าหาดทรายเจ้าหญิงนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถมานอนได้ เล่นน้ำได้ โอ้ แบบว่า สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์แล้วนะคะ ทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นด้านเกาะเหนือนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านเกาะใต้ แล้วตอนนี้นะคะมิวก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะกระโดดลงน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเป็นชุดเตรียมความพร้อมกันสักเล็กน้อยใส่เป็นชูชีพนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างล่างจะสวยขนาดไหนได้ค่ะว่าสวยมาก แต่ตอนนี้ก็แค่แอบเห็นอยู่ตรงจากบนเรือก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ สวยแบบว่าจะแบบปะการังเยอะแล้วก็น้ำใสค่ะเจอกันนะคะ พร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็หายตัวมาอยู่ที่อีกเกาะหนึ่งนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในเกาะไฮไลท์นะคะ ก็คือเกาะของหมู่บ้านชาวมอร์แกนนะคะ ก็จะเป็น มีคนอยู่ประมาณ 60 หลังคาเรือหรือคนก็ประมาณ 300 กว่าคนนะคะ มีโรงเรียน มีโรงพยาบาลเล็กๆ มีหมอ1คน มีคุณครู3คน จริงๆเขาก็อยู่ที่นี่กันมานานแบบเป็น100 ปีแล้วนะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินช้อปปิ้งที่หมู่บ้านมอร์แกนนะคะ ก็ มีของขายเยอะแยะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบข้อแขนข้อมือของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มือกำไร
กำไรทำเองด้วยเปล่า
เราทำเอง
อ๋อ อันนี้เป็นสินค้าประจำท้องถิ่น
ค่ะ
แล้วอันนี้ข้างหลังเราคืออะไรอะคะ
ก็เลยโกงค่ะ
โซโลบงเหรอคืออะไรอะ
เขาเรียกว่าตายายพยา
อ๋อ นี่คือโซโลบง
เป็นพระบุรุษของมอร์แกนค่ะ
เป็นบรรพบุรุษแล้วเราก็ ไหว้ใช่ไหม อ๋อเรานับถือเป็นบรรพบุรุษของมอร์แกน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ จุดชมวิว samednangchee ค่ะ ซึ่งทางเข้าเราก็จะขดเคี้ยวหน่อย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่แบบว่าสวยมากนะคะ แล้วก็ที่ที่แบบเราต้องมากันเลย และแล้วนะคะ สุดท้ายที่สุดท้ายของจังหวัดพังงาของเราคือเราอยู่กันที่ samednangchee สวยมากเลยเนาะอยู่ข้างหลังข้างหลัง
ใช่ค่ะ
นี่ไฮไลท์อยู่ข้างหลังนะคะ
ค่ะ
เราขึ้นมายังไง
เราขึ้นมาด้วยรถ four wheel นะคะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจที่จะขึ้นมาเนี่ย ตั๋วราคา 90 บาทนะคะของที่นี่ ก็บริการขึ้นมาแล้วแถมยังมีบ้านพักที่จะดูหมอกยามเช้าหรือพระอาทิตย์ตกดินเนาะ
ก็จะมีบ้านพัก
สวยจริงๆนะคะที่นี่
อาจจะขึ้นมาลำบากนิดหน่อย แต่รับรองว่าสวยก็คือเพื่อนๆจะมาตอนแบบว่าตอนเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกก็ได้
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรา
เรา
ชิล
ใช่เราจะมาช่วงไหนก็ได้
เป็นทริปผู้หญิงที่ชิล
โอ้จริงเป็นทริปผู้หญิงจริงนะทริปเนี้ย
ที่ชิลไม่ต้องการอะไรที่มันเร่งรัด
เดินตามใจฉัน แล้วก็ข้างหลังที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็นถ้านั่งเรือไปนะคะประมาณ 20 นาทีก็จะไปถึงเกาะตะปูได้
ใช่ อันนี้คือก็เรียกว่าอ่าวพังงา มันจะมีแบบเป็นป่าโกงกางตรงนี้ แล้วก็จะมีทริปหนึ่งที่แบบว่าถ้าสมมติคนที่ไม่เคยมาพังงาเนี่ยสามารถที่จะต้องล่องเรือ one day trip ไปเกาะปันหยีซึ่ง
เกาะปันหยีเกาะตะปูเขาเจมบอล
เนาะ ใช่ แล้วก็มีแคนูด้วยรวมกัน
โหสวยมาก
แล้วก็เข้าไปถ้ำลอดสวยค่ะ ก็แนะนำให้ทุกคนนะคะที่สนใจมาเที่ยวที่นี่เนาะเที่ยวเมืองรอง
ใช่ แล้วก็พังงามีอะไรมากกว่าที่คิดจริงๆ เพราะว่ามันแบบสวยมากทั้งอุทยานแห่งชาติสุรินทร์ similan ดำน้ำ
ใช่ ใช่แถมยังมีจริงๆแล้วมันยังมีน้ำตกอีกนะ
แล้วก็ เราไม่ได้ไป
น้ำตกมีป่ามีเดิน
มีป่าด้วย แล้วก็Littleamazon
ใช
อันนี้ชอบมากชอบมาก
่
ก็ยังไงก็วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นทริปสองสาวนะ ระหว่างมิ้วกับพี่จิ๋วนะคะ ตะลุยจังหวัดพังงากัน
ค่ะ ก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายของจังหวัดพังงา
ใช
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปสู่
่ จังหวัดภูเก็ตนะคะ So this is Titi and Mata. Yes. So
And Milky. <laughs>
Milky, yeah, and Milky. And how do you feel for the Surin Island today?
We're here first time, so I think the fishes are very beautiful. Also, the corals are just amazing, and also it's recommendable for everyone to.
Yeah.
Yeah.
Yeah,
Wow. And how about you?
it's nice. I think everybody likes it. Yeah, the corals are colorful and yeah.
So everyone have to come here, right?
Yeah, I would recommend to everyone come here to visit here one day.
Yeah.
I mean,
Yeah, it's amazing.
Yeah.
someday.
Yeah.
Yeah. So okay, so now she say bye.
Bye.
ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของมิวด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับ
กด subscribe
ใช่กด subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งนะคะ เวลามิวมีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ดูก่อนใครเลย
เย้บาย
เย้ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ MilkyBunique บ๊ายบายค่ะ